วที
ทางปลูกพืชผลเอาไปขาย
พรรคเพื่อไทย
ยังไงก็ไม่ขาดทุนเพราะเพื่อไทยประกันว่าต้องมีกำไร
ที่สยามพารากอน มาดูบรรยากาศ รู้สึกคนจะเยอะ
30%แน่นอ
ไปดู
น
ด้านหน้า
ดังนั้นที่อยู่กทมถ้าเกิดมีญาติพี่น้องอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ฝากสื่อสารนโยบายนี้ด้วยนะคะอันที่สำคัญค่ะใครใช้คนนั้น
ไม่ได้อยู่ในห้องส่งนะครับวันนี้ออกมาข้างนอก
ยกส่งยกไป
ตามมาดู พื้นที่
แหม30มากกว่า50 50ก็เอาไปแล้ว
อีกนิดเดียวนะครับแค่8
คนเยอะนิดนึง
กุมภาพันธ์เดินเข้าไปเลยนะครับในคูหาใจมั่นๆมือนิ่งๆเลยนะครับพรรคเพื่อไทยกลับมาเลยครับ
เก้า
ก็เดี๋ยวเรารับผู้ปราศรัยต่อไปนะครับผม
ครับ คนเยอะครับ
ทุกท่านคะเมื่อกี้ค่ะทางเผ่าภูมิโรจนสกุลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
อุ้ยโทษ อ๋อ
ได้พูดไปแล้วนะคะว่าถึงนโยบายในการที่จะยกเครื่องเศรษฐกิจของประเทศแต่ว่าถึงเราจะมีนโยบายเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแต่ว่านโยบายที่จะเกิดขึ้นน่ะมันก็อาจจะล่าช้าหรือว่าอาจจะติดขัดหรือมันอาจจะทำไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเรายังมีปัญหาในมิติของทาง
โอเคโอเค ครับ โอเคโอเค มาเจอพรรคพวก
การเมืองอยู่
เยอะครับ
ดังนั้นค่ะ
อันนี้ก็
มันไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าใครเป็นรัฐบาลหรือเรามีนโยบาย
ให้มาดูบรรยากาศ ก่อนจะเกิดแลนด์สไลด์
ในการที่จะทำเรื่องเศรษฐกิจอย่างไร
<laughs> ครับ
แต่มันคือกฎกติกาที่ควบคุมเราอยู่ที่ครอบคลุมเราอยู่
เรามีง้อ นี่ครับ แฟนคลับพรรคเพื่อไทย
ซึ่งกฎกติกาเหล่านั้นค่ะมันอาจจะไม่มีความ
<laughs> นี่มาจากไหนครับเนี่ยจังหวัดไหนเนี่ย
มันเลยทำให้เสียง
ปทุมไงคะ
ปทุมธานีเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้มันต่างจังหวัดเลยนะ
ไม่มีความหมาย
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าเสียงที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งที่มาจากการเมือง
ปทุมธานีนี่ยังมานะ <laughs> เอาหัวเราะอีกเอาก็ใช่นี่มันกรุงเทพนะ
ดังกว่า
โอ้มาจากต่างจังหวัดเลยเหรอ
เพราะอะไรคะ
<laughs> แสดงว่าเป็นแฟนคลับเพื่อไทยใช่ไหมเนี่ย
เรา เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
ตัวจริงเสียงจริง
ไปทุกที่ที่มีเพื่อไทย
ไปทุกที่เลยเหรอโอ้
เรา ทำนโยบาย
แล้วทำไมโอ้
ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต
นี่ ปลูกดอกกุหลาบไว้บนศีรษะเลยเหรอ
ประเทศไทยนั้นพัฒนาไปข้างหน้า
<laughs>
แตกแขนงไปเรื่อยๆค่ะ
แต่นโยบาย
อ๋อ
อาจารย์
เหล่านั้น
งั้นเลยเหรอออกดอกเรื่อยใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เพราะอะไร
เออ
เราจะฝ่าความคลื่นของการเมืองไทยนี้
เออ เมื่อกี้ว่าไงนะเมื่อกี้
ไม่
ไปด้วยกันกับผู้ปราศัยท่านถัดไปค่ะ
บอกว่าเขาเป็นสมาชิกสมาเอ
อ๋อ
ขอเสียงเฮดังๆต้อนรับ
ตามภารกิจด้วยโอเคโอเคโอเค
สามีเขาทั้ง
ท่าน
โอ้
จาตุรนต์
ภรรยา
โอเคโอเค
ฉายแสงค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก่อนที่จะรับฟังจากท่านจตุรนต์ฉายแสงนะครับขอทุกคนเชิญขออนุญาตยืนตรงเคารพธงชาติด้วยกันก่อนนะครับ
เคารพธงชาติก่อน อ่า ตรงนี้เคารพธงชาติก่อน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
6 โมงเย็นพอดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณจตุรนต์ฉายแสงครับผม
อ๋อแถวหน้านี่จะเป็น แกนนำพรรคเพื่อไทย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเพื่อไทยที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ครับ อ๋อเต็มเลยครับใช่
พี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
ชาวกรุงเทพมหานคร ที่ชมการปราศรัยอยู่ และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ที่กำลังฟังการปราศรัยของพรรคเพื่อไทย
ใช่ครับ
เตรียมพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พี่น้องครับไม่ได้มาปราศัยหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะว่าทางพรรคเนี่ยเขามอบหมายให้ผมไปรณรงค์เรื่องประชามติ มาวันนี้ได้มาปราศัยกับพี่น้อง เขาก็บอกว่าเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยเนี่ย พูดนโยบายกันตั้งแต่ พิธีกรโฆษกรายการยันไปจนถึงแคนดิเดตอันดับหนึ่ง พูดนโยบายทุกคนเพราะฉะนั้นให้ยกเว้นไว้สองคน พูดเฉพาะเรื่องการเมือง คือผมกับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับเขามอบหมายแบบนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์การเมืองเพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่น้อง
เออ
ว่าจะ สมควรจะให้พรรคใดไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและสมควรจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป พี่น้องครับ การเมืองประเทศไทยวันนี้
เออ
มันก็คือความต่อเนื่องของการชักเขย่อทางการเมือง
ครับ
ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
อ้าวเตง ไม่เลิกงานเหรอ
มันชักเขย่อกันอยู่อย่างนี้จนถึงวันนี้ก็ยังชักเขย่ออยู่
โอเคอยู่
ลง เลือกตั้งก็ยังต้องไปลงประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
มาเยอะอยู่นะ เกิน50 คน
พี่น้องครับ
ไม่ได้ทำ
ใน20 กว่าปีมานี้ เราผ่านการเมืองมาผมพูด20 กว่าปีภายใน2 นาทีเท่านั้น
จากแต่ ประจำอยู่หน้าเรือนจำ
ประมาณ 13 ปี
อ๋อใช่ใช่ เดี๋ยวเจออีกวันอาทิตย์นี้
เราอยู่กับการที่
วันที่ไหนครับ
อาทิตย์ต้องเจอ
พรรคฝ่าย
เดี๋ยวนี้
ทุกอาทิตย์
ประชาธิปไตย
ไม่ใช่วันเสาร์แล้วอาจารย์
สู้กับพรรคที่สนับสนุน
ตอนนี้เขาเลื่อนจากวันเสาร์เป็นอาทิตย์แล้ว
อ้าวเหรอครับ
หน้าเรือนจำสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในช่วงนั้นคือพรรคไทยรักไทยสู้กับพรรคประชาธิปัตย์
ภารกิจ กระจายโยงใยกันหมด
ว่าจะไม่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์แล้วบังเอิญมันอยู่ใน
นี่คือ
เดี๋ยว
เหตุการณ์
บรรยากาศของฝ่ายประชาธิปไตยตอนนี้มันมาเพราะเราต
ที่สู้กันอยู่ 13 ปีนั้นเนี่ย้
องโยงกันไว้เป็นรากฝอย
พรรคไทยรักไทยและมาพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทย
ทุกกิจกรรมต้องเชื่อมโยงกันไว้ไม่ปล่อยให้เป็นช่องโหว่
ชนะการเลือกตั้งทุก
เดี๋ยวไปร่วมกิจกรรมด้วยวัน
ใช่
ครั้ง
อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใครทำอะไรตรงไหนได้ต้องทำ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่อยๆหายไปหายไปจนเหลือพรรคเล็กๆ
ระดับแกนนำเขาก็ขึ้นเวทีกันเพราะเราลากยากก็เล่น
ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมามีการรัฐประหาร
ท่านจิตรนชัยศรี
การเมืองก็มาอยู่ในบริบทของการ ยึดอำนาจปกครองแบบเผด็จการเต็มที่อยู่ 5 ปีสืบทอดอำนาจอีก 4 ปีรวมเป็น 9 ปี พอพวกผู้นำคสช.เริ่มถอยออกไปเริ่มหมดอำนาจไป การเมืองก็เริ่ม ไม่ชัดเจนว่าเป็นการสืบทอดอำนาจหรือไม่สืบทอดอำนาจอย่างไรสลัดพวกกันไปสลัดพวกกันมา ข้ามไปเลยครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย มีนายกรัฐมนตรีสองคน
อ๋อ
ถูกล้มไปทั้งสองรัฐบาล
ไปดูแกนนำก่อน
ถูกกระทำเมื่อก่อนโน้นเราถูกยุบพรรคไปสองครั้งนายกรัฐมนตรีถูกล้มไป4 คนคราวหลังนี่อีก2 คนล้มรัฐบาลไปอีกนี่คือเราถูกกระทำ
อ๋อ
ถูกกระทำมาแล้ว ก็มาสู่การเมืองก่อนยุบสภา การเมืองก่อนยุบสภา
ตอนนี้เป็นแกนนำหลักอยู่ตอนนี้อยู่ข้างหน้า
คือการตั้งรัฐบาลเต็มองค์ พรรคประชาชนไปยกมือให้พรรคภูมิใจไทย แบบไม่ต้องเอาอะไร ผมก็เตือน ผมอภิปรายในสภาเนี่ยผมเป็นคนเตือนใช้เวลาประมาณ20 นาทีตอนนั้น เตือนบอกว่า ระวัง ไปทำแบบนี้ระวัง ระวังเรื่องที่หนึ่งคือจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับฝ่ายอนุรักษ์ และยากที่จะทำให้ประเทศไทยฟื้นเป็นเสรีประชาธิปไตย ข้อที่สองจะเกิดการสร้างบารมีของผู้นำไปคุ้มครองพวกตัวเองไปดูแลคดีที่เกี่ยวกับตัวเองหรือพรรคของตัวเอง ข้อที่สามจะเกิดการ แต่งตั้งโยกย้าย กันเยอะแยะไปหมด เพื่อเตรียมการเลือกตั้ง ใช้งบประมาณเตรียมการเลือกตั้ง ข้อที่สี่ ผมเตือนไว้แล้ว บอกว่าที่ทำกันอยู่นั่นที่อ้างว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญสุดท้ายจะไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นตามผมเตือนทุกข้อ เป็นตามผมเตือนทุกข้อครับที่บอกว่าต้องร่วมมือกับพรรคนี้ถึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้ คนเขาบอกว่าความจริงอะคุณรู้อยู่แล้ว ร่วมกับพรรคนี้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แต่ทำไมไปร่วมตอนนั้นบอกว่าให้เอาเพื่อไทยชัยเกษมจะได้ยุบสภาเร็วๆไปเลย ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป เขาไม่ให้พรรคเพื่อไทยเพราะพื้นที่มันทับซ้อนกับพรรคประชาชน ส่วนภูมิใจไทยเนี่ยพื้นที่มันไม่ทับซ้อนกันเหตุผลจริงไม่ใช่จะแก้รัฐธรรมนูญเหตุผลจริงๆคือรักษาผลประโยชน์ของพรรคตัวเอง เพราะฉะนั้นสรุปการเมืองก่อนยุบสภา เป็นความผิดพลาดจากการตั้งรัฐบาล MOA นี้ ก็คือสร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับพวก ทำให้การสร้างเสรีประชาธิปไตยทำได้ยาก ฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะสร้างเครือข่ายที่คืบคลานไปครอบงำทั้งสวและองค์กรอิสระ การทุจริตคอร์รัปชัน การตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันจะไม่เป็นกลางตรงไปตรงมาแต่จะเป็นไปโดยเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องของตนเท่านั้น พอรัฐบาล MOA สร้างความเสียหายกับประเทศชาติอย่างนี้แล้วเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องที่มวลชนที่สนับสนุนพรรค ส้ม
นี่คือบรรยากาศ
ก็รับไม่ได้ ประชาชนทั่วประเทศก็รับไม่ได้ ก็เป็นภาระแบก ติดหลังมาของสำหรับพรรคส้ม
พี่ทอนสวัสดีครับ
เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้
เออ
เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้แล้วปรากฏว่า
นี่ครับ ว่าที่รัฐมนตรีคลัง ท่านเผ่าภูมิ
นโยบายก็ไม่โดน นโยบายที่บอกว่าคิดได้200
เออ
นโยบาย 300นโยบายผู้สมัครเองยังบอกว่าฟังแคนดิเดตไปพูดแล้วเขายังไม่เข้าใจจะอธิบายต่อยังไง
เออ
พอนโยบายไม่โดนพี่น้องครับ นโยบายไม่โดนหันมาดูแคนดิเดต ก็คือเท้ง
ท่านว่าที่รัฐมนตรีคลังสวัสดีครับ
คนอื่นนี่ไม่ต้องพูดนะคนอื่นไปออกเวทีนี่แพ้เขาไปทีละเวทีทีละเวทีไปแล้ว
ผมชอบท่านมากเลย ผมไลฟ์สดอยู่ ครับผม เมื่อกี้ฟังอยู่
เหลือเท้ง
ต้องได้คนอย่างนี้
เท้งปรากฏว่า
ไปเป็นรัฐมนตรีคลัง นะสาธุสาธุ
หาเสียงมาระยะหนึ่งแล้ว
เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วย
ไม่ไป
ครับผมเอาใจช่วยให้กำลังใจท่าน ครับผมสวัสดีครับ
คะแนนนำ ตอนแรกคะแนนนำมาโอ้ย
นี่ครับ
30-40% ยศชนันนี่ 5% 7% เท่านั้นเอง ก็ยศชนันเพิ่งมา วันนี้เขาก็ทำโพลวันนี้แล้วคุณจะไปสู้กับเท้งได้ยังไงผ่านไปแป๊บเดียวครับพี่น้อง ผ่านไปแป๊บเดียวโพลมายศชนันจี้เข้ามาติดๆบางคนยศชนันสลับมา นำเท้งไปแล้ว เท้งไม่ฟังไง เท้งไม่ฟัง นี่ได้ข่าวว่าวันที่25ก็2
บรรยากาศ
วันจากนี้ เขาจะเชิญพิธาคุณพิธา
เออ
มาช่วยปราศัยให้เท้ง หวังว่าจะได้กระแสเหมือนคราวที่แล้วพิธาเป็นนายก มันจะเป็นสองแบบได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือ เท้งแปะ แบบที่หนึ่งคือ พิธามาแล้วก็ยัง ไม่เด่นปัง แสดงว่าพิธาแปะ
แสดงว่า พิธาแป๊ก
กับอีกแบบหนึ่งคือพิธามาแล้วเด่นมากเลยโอ้โหคนบอกว่าชูมือให้เลยพิธาเด่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปนี่ช่องเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
เท้งก็ด้อย คนก็จะบอกว่า
ตรงไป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 ขอทางหน่อยขอทางให้ผู้แทนหน่อย
ถ้าเลือกตั้งแบบนี้ รอพิธาเป็นนายกอีก 7-8 ปีข้างหน้าตอนพิธากลับมาช่วงนี้เท้งรอไปก่อน
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย เออ
เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็มาสู่อะไรครับนโยบายก็ไม่ปังแคนดิเดตก็ไม่ได้ ก็มาสู่การจุดประเด็น
เออ เออ
จุดกระแส
เออ
เรื่องมีส้มไม่มีเทา
เออ
มีส้มไม่มีเทาเนี่ยมันเป็นวาทกรรม มันเป็นวาทกรรมมันเป็นทางลัดมันเป็นหวังตัวช่วยเหมือนกับนาทีสุดท้ายแล้วก็มีกระแสมาว่ามีส้มไม่มีเทามีคนเทลงเลือก ในอดีตมันมีเหมือนกันครับ พรรคเทพพรรคมารประชาธิปไตยเผด็จการอันนั้นเขามีพื้นฐานรองรับ คราวนี้มีส้มไม่มีเทาหลักเกณฑ์คืออะไรก็ไม่รู้ หลักเกณฑ์อะไรคือเทา มีคนถ่ายรูปกับใครก็บอกว่าเทากันไปหมดอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครจะเทาไปหมด แต่รู้กันว่า มีส้มไม่มีเทาทำไปทำมาผู้สมัครส้มโดนจับ
เออ
คดียังไม่ถึงที่สุดเราบอกว่าเขาผิดเลยก็ไม่ได้ แต่แกนนำพรรคส้มก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราถูกหาว่าเป็นเทา เลยให้เอาออกไปไปเปลี่ยนไปภูมิใจบอกว่าเราเอาผู้สมัครของเราออก ความจริงแล้ว พอเจอเหตุการณ์แบบนี้คนเขาก็เลยบอกว่าเอ้าในส้มก็มีเทาเหมือนกัน พอในส้มก็มีเทาเนี่ย มันก็เลยกลายเป็น มีส้มไม่มีเทา มันจุดไม่ติด
อ่า จะไม่ติดใช่
มันจุดไม่ติด
จะไม่ติด
ไปถึงการเลือกตั้งจะไม่มีกระแสบอกว่ามีส้มไม่มีเทาเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าเทาคืออะไรและส้มทำไมมีเทา ตอบไม่ได้ ผมฟังการหาเสียงของผู้สมัครพรรคส้มบางคนไปออกทีวี ใช้เวลาทั้งชั่วโมงอธิบายว่า พรรคเรา มีเทาแล้วเราแก้ไขปัญหาอย่างไรไม่มีเวลาที่จะพูดเลยว่าจะจัดการกับเทาอย่างไรจะจัดการกับปัญหาประเทศชาติอย่างไร กลายเป็น ขว้างงูไม่พ้นขอบ ปัญหานี้มันยังมีทำให้เกิดปัญหาต่อไปคือทำให้เกิดการ
นี่แกนนำอยู่ตรงนี้ครับ
ลดการแข่งขันทางนโยบาย พี่น้องครับปัญหาประเทศ มีเยอะแยะ มีเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องแรงงานมีเรื่องการศึกษามีเรื่องโลกร้อนมีเรื่อง AI มีเรื่อง disruption นี่ผมพูดภาษาอังกฤษตามอาจารย์เชนไปก่อน ขออนุญาตไม่แปล รอไว้ให้นั้นณัฐวุฒิมาแปล สังคมสูงวัยการทุจริตคอร์รัปชันกระบวนการยุติธรรม เรื่องเยอะแยะไปหมดรวมทั้งเรื่องกระบวนการที่การตรวจสอบคอร์รัปชันเนี่ยต้องพูดกันเยอะ ไม่ใช่สรุปสั้นๆแค่ว่ามีเราไม่มีเทาแล้วทุกอย่างก็เลยไม่ได้คุยกันเลยประชาชนเสียโอกาสที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะจากความพยายามจุดกระแสอยู่แค่ว่ามีส้มไม่มีเทา พี่น้องครับ เมื่อ จุดกระแสไม่ติด มันก็กลับมาที่เขาก็ดูกันที่ นโยบายแคนดิเดต ผู้สมัคร มาอยู่ต่อหน้าผู้สมัครพรรคเพื่อไทยหลายคนต้องพูดถึงผู้สมัคร พรรคส้มเขามีปัญหาเรื่องการคัดตัวผู้สมัครคัดกรองผู้สมัครแต่ที่เขามีปัญหามากที่สุดคือผู้สมัครเขาพอได้เป็นสสไปแล้วได้เป็นโดยออนไลน์แล้วก็เป็นผู้แทนออนไลน์ไม่เลิกประชาชนพบไม่ได้
ครับ คนแน่นเลยครับ สนาม <laughs> เออ
เพื่อไทยเราที่คัดผู้สมัครมามีความรู้มีความสามารถวันก่อนปราศัยบนเวทีพูดได้เป็นฉากๆแต่ที่สำคัญคือเราย้ำว่าเป็นผู้แทนราษฎรต้องใกล้ชิดประชาชนเข้าหาประชาชนและต้องเริ่มตั้งแต่การเป็นผู้สมัครและเขาทำกันทุกคน
ประชาชนพบไม่ได้
เพราะฉะนั้นวัดกันเรื่องผู้สมัคร รับรองว่าพรรคเพื่อไทยไม่ด้อยกว่าส้มในหลายๆเขตเหนือกว่าพรรคส้มแน่
ใช่เลย
พี่น้องครับ นโยบายก็ไม่ฟังแคนดิเดตก็ไม่ฟังสสก็ไม่ใช่ว่าจะเด่น คราวก่อนพรรค ก้าวไกลได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง พรรคอื่นๆก็บอกว่าไม่จับมือกับพรรค
ไปดูบรรยากาศ
กับ คราวนี้ พรรคประชาชนพรรคส้มแนวโน้มจะไม่ได้อันดับหนึ่งเพราะเป็นแบบนี้มันไม่ปังสักอย่างนี่จะไม่ได้อันดับหนึ่งแต่เป็นพรรคการเมืองที่ประกาศไม่ร่วมกับคนโน้นไม่จับกับคนนี้มากที่สุด
เออ
ถ้าแบบนี้ จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ยังไง เท้งจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงมีแต่บอกว่าไม่จับกับใครไม่จับกับใคร คราวนี้ก็เหลือ สองพรรค พรรคประชาธิปัตย์ผมพูดไปแล้วจบไปแล้ว ไม่ซื้อไม่ทัน ก็เหลือภูมิใจไทย กับเพื่อไทย ภูมิใจไทยมีปัญหายังไงครับ ภูมิใจไทย ไม่ค่อยหาเสียง
เออไม่หาเสียง
ไม่ค่อยหาเสียง
จะซื้ออย่างเดียว
นายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตของเขาไม่ค่อยพูดเรื่องนโยบาย
เออ ไม่มีนโยบายจะซื้ออย่างเดียว เออ
นายก คนปัจจุบันแคนดิเดตนายกไม่ไปดีเบตกับใคร เพราะทีมงานบอกว่าท่านอย่าไปดีเบตยิ่งไปดีเบตเราจะยิ่งแพ้
<laughs> เออ
ไม่พูดเรื่องนโยบาย อนุทินนี่ไปตลาดทำคลิปออกมาโฆษณา ว่าจะโฆษณาอะไร ไปแกไปเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์
เดี๋ยวสิเรา
แล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยดูให้ดีมองข้างๆอ่านออกหรือเปล่าเดี๋ยวภรรยาเห็น อันนี้มันนโยบาย digital economy หรืออะไรก็ไม่รู้ ไม่พูดเรื่องนโยบายอื่นๆเลย เรื่องใหญ่คือเรื่อง คดีสำคัญมันหายไป ผมพูดในสภาไปเยอะแล้ว ต่อมา มัน ถูกทำให้เบาลงเบาลง ใครๆก็รู้ ใครสั่งใครคดีเบาลง คนเขาก็รอดูกันมาตลอด รอดูว่า สงสัยว่า รัฐมนตรีสองคนคือภูมิธรรมกับทวี จะโดนศาลเพิกถอนเพราะไปแทรกแซง DSI ถ้าแทรกแซง DSI ข้อมูลหลักฐานที่ DSI ทำไว้
เอาเข้าไปสิ
ส่งไปกกต.คนเห็นไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ผู้แทนปากน้ำตัดสูตรได้เลยพ่อมาเปล่า
ก็จะไม่มีความหมาย
อยู่ข้างหน้าเหรอ
แทรกแซงรัฐมนตรี
เอาเหรอที่ไหน
เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่า
ช่องไหน เห็นเขาบอกว่าพูดเก่งมากเลยตอนนี้
ภูมิธรรม กับทวีสอดส่อง
โอ นี่ลูกเสือก็ต้องเป็นเสือนี่
ไม่แทรกแซง DSI แม้แต่น้อย
ลูกผู้แทนก็ต้องเป็นผู้แทนเนี่ยโอเคเข้าไปเลย น่ะสสว่าที่สสปากน้ำ
ทีนี้หลักฐานต่างๆที่ถ่ายคลิปมาว่าพรรคไหนบัญชาการคนไหนจ่ายเงินให้ใครเห็นกันไปทั่วประเทศแล้ว
ลูกชายพี่เงาะ อยู่เขตอะไรนะ
มันก็มีน้ำหนักขึ้นมาทันที
เขต5นะเบอร์อะไร
น้องครับ
เบอร์9โอ้ยโอ้กะง่ายมากเลยอ่ะ 92 เบอร์เลย
อย่าให้รัฐบาลหน้า ไปแดง
โอเคโอเคโอเค
ไป
เออโชคดีละโชคดีละ
ไปล้างไพ่คดีเหล่านี้
ตัดสูตรได้เลย
อย่าเด็ดขาด ให้ทำอย่างนั้นไม่ได้มันจะเสียหลักองค์กรอิสระเสียหลักกระบวนการยุติธรรมเสียหลักการตรวจสอบคอร์รัปชัน ถ้าจะหลีกเลี่ยงอันนั้น ทำยังไงครับ นายกรัฐมนตรีนี่ ก็เอาคนมีวิสัยทัศน์
นี่ครับ
อาจารย์เชน ไปไหนก็พูดเรื่องนโยบายพูดเรื่องวิสัยทัศน์เขาก็ไปถามแกบอกว่า จะไม่ร่วมกับเขาบ้าง จะไม่เอากระทรวงไหนบ้างจะเอากระทรวงไหนบ้างแกก็บอกพูดแบบนั้นไม่เอาแกจะคุยแต่เรื่องนโยบายเรื่องวิสัยทัศน์ ทีนี้แกก็ต้องไปทุกที่ผมฟังดูแกพูดผมเคยฟังดูแกพูดเขามี ข้อความมาให้อ่าน ปรากฏว่าแกไม่ได้อ่านเลยนะ แกพูดปราศัยไปเนี่ยแกคิดเอาคิดเอาดูหัวข้อเท่านั้นและคิดเอาได้เหมือนกับเป็นนักการเมืองปราศัยมาแล้วเป็นโปรเฟสเซอร์
เออ
อาจารย์เชนเป็นคนตั้งใจจริง จะเอาความรู้ประสบการณ์ที่มีมาความสำเร็จที่มี มารับใช้
เออใช่
ไม่ใช่รับใช้เฉพาะคนที่ร่างกายเสียสมองเสียแล้วกลับมาใช้ชีวิตดังเดิมได้
เออ
เขากำลังจะมาใช้ความรู้ของเขาร่วมกับพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาประเทศทั้งประเทศให้ประเทศมันฟื้นให้มันเจริญก้าวหน้านี่คืออาจารย์เชน
เหรอ
อาจารย์เชนมัน มีปัญหาอยู่นิดหน่อยในการปราศัย คือแกไปพูดทีหลัง อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดกับเต้นณัฐวุฒิ คนปราศัยบนเวทีแบบนี้นะครับพอคนหนึ่งพูดเฮเฮมันอีกคนมาพูดวิชาการนิ่งๆก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนจะกลับบ้านหรือไงเลยต้องเฮไปด้วย ความจริงพูดเรื่องวิชาการพูดเรื่องนโยบาย แกก็เฮไปเฮไป คนก็บอกว่าทำไมต้องเฮขนาดนี้ผมอธิบายให้เข้าใจ นี่เดี๋ยวพอแกพูดวิสัยทัศน์วันนี้อาจารย์เชนจะพูดวิสัยทัศน์โดยเฉพาะแล้วก็จะไม่ต้องเฮเฮอะไรมากมายพี่น้องตั้งใจฟัง ส่วนอาการที่พูดแล้วส่งเสียงดังตอนพูดตอนปราศัยพี่น้องไม่ต้องห่วงแก้ง่ายนิดเดียวให้แกเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีเวลาแถลงนโยบายจะไม่มีการประท้วงทักทายเลย พี่น้องครับ แม้จะเจอมรสุมทางการเมือง
อ่าโอเคโอเค
สารพัดมาตลอด
อืม
พรรคเพื่อไทยก็อยู่มาได้ เพราะเรายืนหยัดอยู่กับหลักการประชาธิปไตย เราให้ความสำคัญกับการจัดทำนโยบายและนำนโยบายไปปฏิบัติให้เกิดผล ดังที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยกินได้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เรายังยืนยันอย่างเดิม ยืนยันอย่างเดิมและยังเน้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีความรู้มีวิสัยทัศน์มีความตั้งใจจริง เราให้ความสำคัญกับการ คัดเลือกผู้สมัคร
ครับ
เขตทุกเขตทั้งกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศอย่างจริงจัง
ถ่ายดูบรรยากาศครับ
เราจึงเชื่อมั่นว่า
ฮะ
นี่คือสาเหตุ ที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รับการสนับสนุนต้อนรับจากประชาชนทั่วประเทศมาตลอดและมั่นใจว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนทั่วประเทศจะเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอายศชนัน วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชนเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ขอเสียงเฮดังๆให้กับท่านจาตุรนต์ฉายแสงค่ะ
เอาละครับ เอาแค่นี้พอเนาะวันนี้ เออ
ยอดจริงๆครับใครอยากได้นายกขอเสียงหน่อย
อยากได้ยศนันต้องเลือกเพื่อไทยเบอร์อะไร เบอร์อะไร เพื่อไทยกี่ใบ เพื่อไทยกี่ใบ บัตรสีชมพูมากาเบอร์ ว่า
อย่าลืมเลือกให้พี่อ้วนภูมิธรรมเข้าไปในสภาด้วยนะครับ ไปตามคดีหัวสวต่อให้พี่น้องประชาชนครับ
ใครอยากให้เพื่อไทยไปตามคดีเขากระโจมต่อขอเสียงหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับพี่ๆที่เป็นช่างกล้องนะครับตั้งกล้องไม่ได้แต่รบกวนนั่งลงนิดนึงได้ไหมครับมีผู้ชมทางหลัง